ใหญ่ขนาดครับ ลูกนี่เป็น ยี่สิบ กิโลได้ สวัสดีครับเรามาพบกับครอบครัวช่องครอบครัวพุทธเกษตรหอมดิน Channel เหมือนเดิมครับ สำหรับวันนี้เราจะพามาชมบรรยากาศทั้งในสวนและรอบสวนพุทธเกษตรหอมดิน ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างโดยเฉพาะต้นไม้เติบโตขนาดไหนเนาะ อันนี้ก็ต้นยางนาปลูกได้สองปี รอบนอก ที่ติดอยู่ลำคลองเนาะครับ ครับนี่ก็คือเป็นต้น มะค่าโมง อันนี้ก็อยู่ประมาณสองปีนะครับ สองปีข้างในก็เป็นต้นขี้เหล็กข้างในก็ปลูกนาข้าวภายใน ภายในสวนพุทธเกษตรก็จะมีการปลูกแบบผสมผสาน ตรงนี้ก็จะมีป้ายสอนใจ นี่ก็ต้นมะฮอกกานีนะครับ นะครับพาพาทุกท่านมาชม รอบนอกและหน้าสวนของพุทธเกษตร หอมดินในช่วงนี้ ช่วงปลายปลายเดือนมิถุนายนนี้เนาะครับว่าอากาศสภาพเป็นอย่างไรเนาะอ้าวไปไม่โลไปน้ำน้ำเร็ว น้ำหน่อยน้ำหน่อยเร็ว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  นำเที่ยวหน่อยนำเที่ยวหน่อย วันนี้ไมโลจะเป็นไกด์ให้เราปะ เร็ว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  ไมโล ไมโลเร็ว ไมโลเร็วเร็วเร็ว ยังไงไมโล ไปไมโลเร็วนำเร็ว นำเร็ว ไมโล ไป ไมโล จ้างก่อนฮะ มา นี่ก็เป็นข้างในเดินเข้ามาข้างในสวนพุทธเกษตร หอมดินแล้ว เราจึงเก็บ ภาพ มาฝากบรรยากาศ ในช่วงเช้าๆสายๆนี่เนาะครับ ในสระน้ำมันก็พอมีน้ำมีให้ถึงต้นไม้อยู่ครับ นี่คือเรา เก็บภาพโดย รอบของ สวนพุทธเกษตรหอมดินของเราเนี่ยนะครับมาฝากทุกท่านนี่ก็เป็นนาเขา เป็นสวนกล้วยเป็นการ จัดสรรอยู่กับแบบธรรมชาตินะครับเนาะ การ สุดท้ายเราก็อยู่กับธรรมชาติจบอยู่ที่ธรรมชาติดินน้ำลมไฟ การที่เรา อาศัยอยู่กับธรรมชาติก็ถือว่าเราต้องเฮ็ดเรียนรู้ร่วมกันกับธรรมชาติเนาะครับ ฉะนั้นแล้ว เราก็พามา สัมผัสบรรยากาศครับช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บมันหลาย กระจายไปทุกพื้นที่ของประเทศไทยเราก็การอยู่กับธรรมชาติก็ซอยบำบัดทางจิตใจทางร่างกายแล้วก็การทาง ไกลจากโรคภัยไข้เจ็บได้ระดับหนึ่งนะครับเด้อ นี่ครับบรรยากาศ ช่วงเสาร์นี้ พาชม ธรรมชาติ โดย รอบของสวนพุทธเกษตรหอมดิน บรรยากาศในเป็นอย่างได้บรรยากาศช่วงนี้ เลยเก็บภาพมาฝากทุกท่าน หลายท่านต้องการธรรมชาติต้องการธรรมชาติช่วงนี้หลายพื้นที่ เขาท่องเที่ยวเพิ่นยังปิดอยู่เนาะเพิ่นก็เปิดให้เขาบางปลาปลายในบางพื้นที่ ที่ยัง บ่มีโรคระบาดแต่ว่า พื้นที่ใดเพิ่นก็ ยังการเที่ยวเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเป็นธรรมดาครับเป็นมะพร้าว ที่นำเสนอนี่ครับ ที่พาทุกท่านมาชม ธรรมชาติโดยรอบของ สวนพุทธเกษตรนี่ครับ สวนพุทธเกษตรมาดูบรรยากาศโดยรอบนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้เราก็ มีภารกิจต้องเดินทางก็เลยเก็บคลิปเพื่อความคิดถึง อ่ามา เล่าสู่กันฟังบรรยากาศเป็นอย่างไรเนาะช่วงนี้ เราเลย อยากเก็บบรรยากาศ มาฝากทุกท่าน ให้หายคิดถึงกัน สำหรับผู้ที่เพิ่นกำลังทำเกษตรอยู่ผมก็ให้กำลังใจครับเพราะว่าการที่ต้องใช้เวลาจักหน่อย โดยเฉพาะความอดทนความเพียรเนี่ยครับมันสิ่งสำคัญ บางครั้งเขามีอุดมการณ์ก็จริงแต่ว่า ความเพียรความอดทนเขามัน ถึงจุดหนึ่งบางคนก็ ก็ถอยแต่ว่าด้วยหลักของธรรมชาตินะครับเข้าใจหลักก็คือ ต้องใช้เวลาหน่อยปีสองปีเยียวยา ทุกอย่างเฮาสร้างส่วนหนึ่งธรรมชาติเขาก็จะสร้างองค์ประกอบให้เฮาครับบ่แม่นว่าเฮาสิสร้างหมดคิดเสียว่า เช่นต้นไม้ต้นหนึ่งถ้าเฮารดน้ำต้นไม้มันเจริญเติบโตขึ้นด้วยรอบมันก็สิสร้าง อ่า บริบทให้องค์ประกอบให้ไม่ว่าจะ ถ้าเป็นต้นไม้ เช่นยางนาพวกเนี้ยแต่มันโตหน่อย สองสาม ปี ถ้าเพิ่นอุดมสมบูรณ์เพิ่นก็มีเห็ดมีหยังออกมาให้เฮา ได้กินได้บริโภคนี่ครับก็ถือว่าเป็นการ ธรรมชาติเพิ่นสิจัดสรรนี่ก็เป็นดอกคา ดอกคาแดงครับ นะครับเรื่องอยากเก็บมาฝากบรรยากาศ ภายในสวนให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเนาะ หลายคนเพิ่นอยากชมอยากติดตามแฟนคลับก็ขอขอบคุณไว้ในตรงนี้ที่ท่านทั้งหลายที่กดไลค์กดติดตามกดแชร์ก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจ ผมพยายามที่จะนำเสนอเป็นในเชิงวิถีชีวิตที่เป็นชาวเกษตร บ่ได้ มีเรื่อง ที่มัน เบียดเบียนสัตว์นะครับก็ขออภัยในทางนี้เพราะว่าเราบ่ได้ ไอ้จุดประสงค์เราบ่ได้สร้างแบบนั้นนะครับก็ขออภัยสำหรับสองแบบนั้นคือกับเพิ่นเพราะเพิ่นก็มีหลายเราก็ติดตามในนี้ครับขนุนครับ ขนุน พันธุ์ทองประเสริฐใหญ่ขนาดครับ ลูกนี่เป็น ยี่สิบ กิโลได้ครับ นะครับใหญ่แห้งครับใหญ่ ใหญ่แห้ง นี่ครับตัวนี้กำลังให้มากให้ผลครับนี่ครับนี่เราครับเป็น เป็น ผลผลิต ที่ยังส่วนที่เหลือยังพอพอได้เก็บครับ นะครับบรรยากาศ อ่าบักมี่ ทองประเสริฐครับพันครับทองประเสริฐ มาชมกันต่อว่า ข้างๆโลกนอกก็เป็นทิวทัศน์ของการทำนาครับทำนาข้าวหอมมะลิกัน ตอนนี้เขาก็ เก็บบรรยากาศโดยหลักของธรรมชาติมาฝากทุกท่าน ดูเพลินๆไปครับสำหรับคนที่ชื่นชอบธรรมชาติเนาะ ไมโลมาเร็วไมโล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  นี่ก็มีน้อง มาไมโลตามมา ตามมาเป็นหมาที่ชอบธรรมชาติครับบ่ชอบอยู่บ้าน เห็นออกมาเขาสิเขาสิแล่นตามทันทีครับ เป็นหมาที่อยู่ในธรรมชาติเอ้ยเป็นหมาที่เพิ่นชอบแบบธรรมชาติลมเย็นมานอนเพิ่นได้มานอนมาหยัง ก็ถือว่า พูดครับส้มโอเพิ่น ส้มโอเพิ่นสุกแล้ว ดีสุกก็เลย คิดว่านี่เขาเพิ่นหว่านใหม่ เขาก็พาทุกท่านมาชมเนาะครับนี่มีอูมีอูนอนมีอูพักผ่อนก็ถือว่า มาแล้วบ่ผิดหวังในการพักผ่อน ครับ พาทุกท่านมา รับชม ก็เข้ากับใส่ระบบน้ำสปริงเกอร์ในการหดเนาะก็สิลดลดแรงลดหยังลด ต่างๆได้ดี เพราะว่าทุกคนมันก็มีแรงงานแรงกาย อ่า ตามอายุสังขารอายุเพิ่นน่ะเนาะ เขาก็เลย ต้องปรับปรุงปรับเปลี่ยนให้นี่ก็ทางนี้โซนนี้ก็ขนุนศูนย์ขนุนก็เป็นแวดล้อมธรรมชาตินะครับ ครับ ครับสำหรับ คลิปในการ พาชมสวนมื้อนี้ก็คิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์อยู่บ้างนะครับเป็นให้การให้กำลังใจ ชาวเกษตรเราด้วยกันได้ร่วม กัน สร้างขวัญกำลังใจระหว่างกันแลกเปลี่ยนกันนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็น อีกอย่างหนึ่งคือ มีการปลูก อ่า อันนี้ไว้ครับ มีการปลูกอ่า ส้มสายน้ำผึ้งไว้มันเพิ่งออกหน่วยครับหน่วยเลยทอบักนาวครับเดี๋ยวอีกประมาณสักสองเดือนน่าจะสุกสวยลูกใหญ่ครับสูงทอก ทอกกระปัดหมดแล้วครับตอนนี้ซุ่ม ซุ่มบ่ได้ครับนี่เป็น ผลผลิตหนึ่งที่ทำให้เกิดภูมิใจว่าในสิ่งที่เขา ปลูกได้ยากเขาก็ปลูกได้แล้ว ครับก็ถือว่าเป็น ธรรมชาติเพิ่นจัดสรรแบ่งปันใหม่นะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อครับเด้อเอารับโอกาสหน้าเรามีคลิปยังพา ชมสวนในเบื้องต้นของเราให้บักหน้าเพิ่นกระดกก็ขอจบลงไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเด้อครับ ก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจแล้วก็ให้กับทีมงานของเราเพื่อจะได้มีเรื่องราวเรื่องหยังมาเล่าสู่กันฟังแลกเปลี่ยน กันสิบ่ได้ผิดหวังเด้อครับเด้อครับ ปูนปูน